ก่อนนอนในค่ำคืนนี้นะคะ จะมาส่งทุกคนเข้านอนด้วยความรักนะคะ เราจะมาเช็คดวงความรักให้แฟนเพจหมอดาวทุกท่านค่ะในค่ำคืนนี้นะคะ ความรักของคุณในค่ำคืนนี้จะออกมาเป็นรูปแบบไหน ว้าว สวยเลือกได้หล่อเลือกได้หรือเปล่าคะเนี่ย แต่มีฟีลว่าคิดถึงคนรักเก่านะ หรือว่าอดีตที่ฝังใจนะคะ แต่คุณเป็นคนที่นะคะ โปรไฟล์ดีมากเลยนะคะ รักใครรักจริงนะนะคะ อยู่ในกรอบนะคะ รักที่อยู่ในกรอบนะคะ หรือว่าคุณเป็นคนที่มีอดีตนะคะ อดีตที่เลวร้ายหรืออดีตที่น่าจดจำไปต่อค่ะ ความรักของคุณในค่ำคืนนี้นะ ว้าว รักครั้งใหม่ คุณกำลังมีแฟนเด็กหรือหรือไม่ หรือแฟนทางไกลเจ้าคะ หรือเป็นคนรักที่มีอายุมากกว่า แต่มีฟีลแบบว่าหน้าตาดี เป็นคนรักสุขภาพ หรือว่าเป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กๆ แล้วยังไงต่อความรักในค่ำคืนนี้ เพียง ว้าว รักที่ดูแลเอาใจใส่ รักที่ทุ่มเท รักหมดตัว รักหมดใจ รักคือการให้ค่ะ ขอให้คุณโชคดีในค่ำคืนนี้นะคะ ต่อให้คุณมีอดีตที่ฝังใจแต่ใดๆนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ มันสุดว้าวนะคะ เป็นรักที่ดี รักที่เข้าใจนะคะ มีโอกาสได้แต่งงาน ต่อให้ต่างวัยก็แล้วแต่จะมากกว่าหรือแล้วหรือน้อยกว่าก็แล้วแต่ รับรองว่าใครที่มาเจอคลิปหมอดาวในค่ำคืนนี้ คุณจะเจอรักที่ทุ่มเท รักที่จริงใจ รักคือการให้ รักหมดตัว รักหมดใจนะคะ รักแบบไม่เผื่อใจให้ใครแล้วนะคะ ต่อให้มีอดีตที่ฝังใจแต่รักใหม่ของคุณจะเป็นรักที่มั่นคง มีโอกาสได้สร้างบ้านแปลงเรือนหรือได้แต่งงานหรือได้ครอบครองแน่นอนค่ะ ขอให้โชคดีในค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมาเจอคลิปหมอดาวคลิปนี้ ขอให้คุณ ถ้าใครมีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักกันแน่นแฟ้นมากขึ้น แต่ถ้าใครที่โสดขอให้คุณเจอรักดีๆแบบนี้นะคะ เจอรักที่ทุ่มเทนะคะ รักที่จริงใจแล้วก็รักคือการให้ค่ะ โชคดี กู๊ดไนท์นะ